และแล้ววันนี้ก็มาถึงจนได้ฮะก็คือวันที่เจ็ดบาปมีตัวละครที่เป็นสองตัวมาลงสนามพร้อมกันอย่าง Elizabeth กับ Meliodas แสงแห่งสงครามศักดิ์สิทธิ์นั่นเองฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะซึ่งผมก็จัดการปั้นอะไรเรียบร้อยแล้วโอเคส่วน passive ผู้พิทักษ์แห่งสมดุลก็คือเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ออัศวินพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนนะอัศวินพวกพ้องที่กำหนดก็คือเผ่าเทพอสูรเผ่านางฟ้าหรือเจ็ดบาป แล้วก็ หากอัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเผ่าเทพอสูรจะมอบดาบแห่งความมืด ให้แก่ตนเองฮะแล้วก็หากเป็นเผ่านางฟ้าทั้งหมดเนี่ยจะมอบโล่แห่งแสงให้แทนฮะโอเคเอฟเฟกต์ของดาบแห่งความมืดก็คือสร้าง damage เอ damage ที่สร้างไปเนี่ยจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็เมื่อเริ่ม turn เนี่ยจะสร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตอนเริ่มต่อสู้แก่ศัตรูทั้งหมดฮะก็คือเหมือนเอ่อ กัดกร่อนหรือว่ามันจะ drop เลือดของศัตรูไป ให้ให้เองเลยอัตโนมัตินะฮะ ด้วยเอ่อ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทั้งหมดอะนะ เลือดแล้วก็โล่แห่งแสงเนี่ยจะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดทุกๆ turn ที่เข้า turn ตัวเองนะ ก็เหมือนมีทามิเอลแดงอยู่ในทีมอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะนะ แล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะหากถ้าหากคืนชีพด้วยเอฟเฟกต์เอกลักษณ์ของตนเองเนี่ย จะมอบผู้พิทักษ์ปองดองให้แก่ตนเองหนึ่ง turn ฮะผู้พิทักษ์ปองดองก็คือจะยั่วยุศัตรู damage ที่ได้รับทั้งหมดเนี่ยจะได้จะลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็คุ้มกันเอฟเฟกต์หมดสติกับสามหินแล้วก็แช่แข็งก็คือ immune พวก debuff ต่างๆที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเล่นไม่ได้นั่นเองก็คือ ตัวมันยั่วยุปุ๊บก็ immune ไม่ให้ตัวเองห้ามเล่นอ่าประมาณนั้นแล้วก็เมื่อตนเองเสียชีวิตเนี่ยจะคืนชีพพลังชีวิตก่อนที่จะเสียชีวิตไปฮะเหมือน Elizabeth อ่านางฟ้า phase เก่าอ่ะก็คือแบบอย่างเช่นเลือดตัวนี้มันเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนตายเนาะพอมันตายปุ๊บก็จะฟื้นคืนชีพมาให้เลือดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าประมาณนั้น แล้วก็เมื่อคืนชีพจากเอฟเฟกต์เอกลักษณ์ของตนเองเนี่ยจะถอนแสงความมืดไปฮะแล้วก็มอบคมดาบพิพากษาแก่ตนเองสอง turn คมดาบพิพากษาก็คือเพิ่มความสามารถด้านโจมตีไปเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมไปอีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตอนเริ่มต่อสู้ฮะก็คือโคตรแรงเลยอ่ะบอกเลย แต่ <sighs> passive มาทีนี้ โคตรยาวเลยตัวนี้ เห <laughs> นื่อยมากเลยแค่ passive นี่ โอ้ล่อไปอย่างยาวเลยโอเคต่อไปเป็นตัวอันนี้เป็นตัวที่สองที่มีพรสวรรค์นะพรสวรรค์คือแสงแห่งรุ่งอรุณเมื่อใช้พรสวรรค์เนี่ยจะมอบแสงความมืดแก่พวกพ้องที่กำหนดเป็นเวลาหนึ่ง turn ฮะพวกพ้องที่กำหนดก็เหมือนเดิมเลยฮะเผ่าเทพอสูรเผ่านางฟ้าแล้วก็เผ่าเจ็ดบาปแล้วก็แสงความมืดก็คือจะสร้าง damage ที่สร้างเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็สร้าง ม่านป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีฮะ เมื่อถูกโจมตีเนี่ยจะได้รับ damage จาก stat พื้นฐานเท่านั้นด้วยนะ อืมแต่คือก็คือจะไม่ติดคีแน่นอนไอโล่นี้จะไม่ติดคีแน่นอน แล้วก็เป็นโล่ที่ทำให้เรามี damage เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ถือว่าดีเลย โอเค skill หนึ่ง ผมขอเอาเป็นขั้นสามเลยนะ สร้าง damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีกับศัตรูหนึ่งรายฮะ มีเอฟเฟกต์แสงสว่าง แสงสว่างก็คือเพิ่มอัตรา critical สองเท่า เพิ่ม damage ที่สร้างอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก damage critical ลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ แล้วก็เมื่อใช้ skill เมื่อใช้ skill นี้เนี่ยแล้วตัวเราติดคมดาบพิพากษาเนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ โอเค skill สอง สร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดฮะ ซึ่งมีเอฟเฟกต์แสงมืดมิดเนาะ แสงมืดมิดก็คือเพิ่มอัตราเจาะเกราะสองเท่า แล้วก็เพิ่ม damage critical สองเท่า เมื่อใช้ skill นี้ขณะมีผู้พิทักษ์ปรองดอง หรือว่าตอนที่แบบมีเอ่อเรามียั่วยุอยู่กับตัวเนี่ย จะเพิ่มอัตรา critical ตัวเองอ่ะเป็นสองเท่านะ แล้วก็ ulti ประสานวิชาสังหารเทวะชื่อมาอย่างเท่เลย <laughs> เหมือนเป็นท่าเหมือนนึกถึงสมัยเก่าเลยที่แบบมันจะเป็นอ่าท่าประสานนะเนาะอ่าประมาณนั้น โอเค มาเอฟเฟกก็คือมอบมอบอ่าคมดาบพิพากษากับตนเองเป็นเวลาสอง turn ฮะ แล้วก็สร้าง damage สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ศัตรูทั้งหมดฮะ เอ่อเอฟเฟกต์คมดาบพิพากษาก็อย่างที่บอกไปฮะก็คือเพิ่มความสามารถด้านพลังโจมตีไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็สร้างแต่ว่าอันนี้มันจะสร้าง damage เพิ่มเติมกว่า skill ที่แล้วก็คือมันจะเพิ่มเป็น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า จากของ passive แต่ก่อนจากของ passive มันเท่าไหร่นะสองร้อยป่ะ แต่ถ้าเป็น ulti มันจะเป็น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ แล้วก็ ของเอ่อของพลังโจมตีตอนเริ่มต่อสู้นะ แล้วก็แสงสว่างเพิ่มอัตรา critical สองเท่า เพิ่ม damage ที่ทำเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก damage critical ลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ เมื่อใช้ขณะ เมื่อใช้ skill นี้ขณะติดคมดาบพิพากษาพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย อ่า ก็คือ ulti ไปไม่ยังไงก็แรงอ่ะ <laughs> โอเค มาส่วน gameplay จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยฮะ อ่า โดยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือเป็นทีมของปีศาจนะ เอาไว้แบบโจมตีให้มันเบิ่มๆไปเลย ก็คือตัวแรกก็คือเบดกับ Meliodas ตัวใหม่ของเราที่เราจะมารีวิว ตัวที่สองก็คือเดมิเอิร์ธฮะ เอามาแปะไฟเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น ตัวที่สามก็เป็นเอทารอสซ่าฮาโลวีนนะ เอามาลบ stat ของทีมตรงข้าม แล้วก็ support เป็นจันโดล่าสีแดงเนาะ โอเค ให้ทีมมันถึกขึ้นแล้วก็แรงขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนอาหารน่ะ ผมจะกินเป็นพลังต่อสู้ไปนะ โอเค เราไปดู gameplay กันเลย มา ตาแรก เจอทีม ไม่ระบุ ของไอนะฮะ ก็ passive ที่ผมบอกว่ามันจะเพิ่ม มันจะลด มันจะลด อ่า มันจะทำ damage ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีตอนเริ่ม turn เนี่ยฮะ มันจะ มันจะ dot ไปเลยฮะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคล่ะ มา เราสร้างโล่ก่อนเลย โอเค เราตีหมู่ยัดไปเลยฮะ เพราะว่าดัดตอนที่มันติด taunt อยู่ตอนเริ่มเกมเนี่ย มันจะทำให้ตีหมู่แรงขึ้นนะ ตอนแรก มา เรามาดู damage กันว่าจะเป็นยังไง แต่มิลิมน่าจะตายนะ ดูทรงแล้ว มา อือหือ อืมแตกสอง แล้วเรามีโล่ด้วยนะ ตอนเนี้ย นี่แต่ว่าผมว่าโล่มันสวยนะ โล่โคตรสวย อ้าว แล้วขั้นสามอย่างนี้ เสร็จเลย โอ้โหรัดอันตีด้วย
気にしないで。
เอ้ยผมอยากลองอ่ะ เฮ้ย มันลองไม่ได้เขาตั้งทอน <laughs> เอามามามาขั้นสามมา
Meliodas。
ป้าบ สองล้านหกผมลืมบอกไปแล้วว่าผมใช้
みんなのおかげね。
อืมยังพูดไม่ทันจบเลย <laughs> คุณยอมแล้ว มาฮะตาที่สองอ๋อเจอดัตเจอดัตตัวใหม่ด้วยเจอทีมปีศาจเหมือนกัน ผมลืมบอกไปเลยว่าผมใช้เป็นอ่าเซตอ่าเลือดป้องกันนะ อ่า เราสร้างโล่มาก่อนฮะ ก็คือผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้โล่น่ะไอ้ที่มันบอกว่าจะได้ดาบคมดาบพิพากษาน่ะ ถ้าว่าเรากางโล่ไปแล้วก็อ่าให้โล่เราพังเนี่ยเราก็ได้คมดาบพิพากษาแล้วฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือว่า จี เอ็ม เนี่ยเขาตั้งใจทำให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องตายเหมือนที่มันอธิบายเราอ่ะ ก็คือเราแค่สร้างโล่เนี่ย แล้วก็ถ้าโล่เราแตกมันก็จะได้คมดาบพิพากษามาเลย ไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูนะ ตายไปตัวหนึ่งฮะเดมิเอิร์ด อืม ดัตเขาสร้างโล่มาฮะ เอ้ย ดัตขั้นสองเหรอ อ่า เนี่ยฮะ เห็นไหม คมดาบพิพากษามันขึ้นมาฮะ พอโล่เราแตก เห็นไหม เห็นใช่ เห็นเนาะ เนี่ย คมดาบพิพากษามันขึ้นมาเว้ยทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือว่าเขาตั้งใจอย่างที่ผมบอกนะ แต่ว่าเป็นอย่างนี้ก็ดีฮะ เออ เราจะได้รีบรัดโดยที่แบบไม่รีบฆ่าเขาโดยที่แบบเราไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ อ่า อืม ไม่ต้อง อ่า ตายก่อน อ่า ประมาณนั้น ไม่ต้องใช้พลาสติก ปึ๊บ แล้วก็ มา ดู จะฆ่าแล้ว ต้องฆ่าได้แหละ ตายเกิดก็ เขาน่าจะตายเกิดใหม่ด้วยครั้งหนึ่ง
Meliodas。
มา ดู อืม มีคมดาบพิพากษาแล้วโคตรแรงอ่ะ เอาจริงๆ โอ้โห จุกจุก จุกจุก อืม โอเค การ์ดขึ้นดีอยู่ฮะ แต่เกลด้าเขานี่ก็น่ากลัวนะ เพราะว่า ไอ้นี่ด้วยแล้ว เขาอันตีเต็มแล้วด้วย อ่า โดนแล้ว โดนไอ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมชื่อ เอสอาร์เราลด stat ไปห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิด กี่เปอร์เซ็นต์นะ สิบห้า ถูกแล้ว อ่ะ แล้วก็ เผื่อ เผื่อฮะ เผื่อ เผื่อเขาไม่ตายเนาะ เราจะได้เก็บอันติเอาไว้ แต่ว่าเขาตายแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย ทีมนี้โคตรโกง
これで撤収させていただき。
โอเคมาตาที่สามเจอเป็นทีมมนุษย์ มีแลนสล็อตมีอาร์เธอร์แล้วก็เพอร์ซิวัล มา ดู มาดูกันว่าเขาจะรับมือเราไหวไหมหรือว่าเราจะรับมือกับเขาไหวไหม <laughs> โอเคการ์ดออกเหมือนเดิมเป๊ะเลยมาดูกัน อืม ไป ทำหมูสามอัน ผมว่าไม่น่าตายนะเพราะว่าเพอร์ซิวัลเดี๋ยวมันก็ฮิวขึ้นมา เออจริงด้วย <laughs> จริงด้วย อ่าเขาดูการ์ดมาน่าจะเป็น bot นะทำอย่างนี้ลบลบ debuff มาเลยเนี่ยน่าจะ bot น่าจะ bot หรือเปล่า <laughs> ใช้คำว่าหรือเปล่า อ่าไม่ติด debuff นะ เอาทาหมูมาเลยอย่างนี้ bot แน่นอนแล้วล่ะ อือหือไม่แตก แล้วโลไม่แตกแตกแล้วโอเค มา รีบเรา ท่าเดี่ยวใส่อ่าแลนสล็อตไปแล้วก็ท่าหมู่ แล้วก็ตีเดี่ยวของอ่าอะไรนะดิมิเอิร์ดไปอืมหกแสนไปฮะ นี่ขั้นแรกนะมันแรงจังวะ โอเคดิมิเอิร์ดไม่ต้อง โอเคข้างหลังเขาเป็นป่า น่าจะโอ้โหพันสอง ไม่เป็นไร อืมไอ้ดัตเราดัตผมเนี่ยเอาใส่ทำไมเอลมาใส่ในตัวฮะเพราะว่ามันยั่วยุอะเนาะตอน turn แรกก็ก็เลยจะ ให้มันถึกๆหน่อยอ่าประมาณนั้น โอเคเราจะมาลองดู ulti กันว่ามันจะเป็นยังไง มา ไหนๆก็เจอบอทแล้วขอดู ulti หน่อยเออ โอ้เขา การ์ดเขาก็ขึ้นดีอยู่นะเนี่ย แล้วเขาก็จะโดน dot เลือดไป ไม่รู้ว่าโดน dot ไปแรงขนาดไหนเหมือนกันนะ เปิดอันนี้ก่อนฮะ เพิ่ม damage นะเนาะแล้วก็ ulti ไปเลย มาดูสิ
行きましょう、Meliodas。
อือหือสองล้าน สองล้านในเป้าเดียวนี่ถือว่าแรงนะน่ะ
みんなのおかげね。
หรือมันน่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าผม ulti สองด้วยมั้งมันเลยเข้าแรงขนาดนี้ มาตอนที่สี่เจอทีมพูด เขาว่าเริ่มก่อนแน่เลยนั่นไง มามาลองดูว่าจะขนาดไหน เอ่ออ๋อใช่เขามีคิงเราเลยติด debuff ไอโดนโดนอันนี้อันนี้ขึ้นอ่ะนะไอ โดน critical ง่ายขึ้นใช่ปะถ้าผมจะไม่ผิดแล้วว่าโดน critical แรงขึ้นวะอ้าวสามหินไม่ได้นะผมบอกเลยนะ นั่นแหละเรียบร้อย <laughs> เออแต่เขาเพิ่มไอจอเกาะให้อ่าแลสล็อตเขาหรือเปล่า ใช่แหละ อ๋อ โคตรแรงเลย อ่ะ โอ้ตายเลยอยู่ โอเวอร์ อ๋องั้นงั้นอ่า ปึ๊บ อ่าฆ่าใครก่อนดีแลสล็อตแล้วกัน มา ฆ่าหมูไปก่อนฮะ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า ตายแล้วโอเค แต่สองตัวนี้ไม่น่าตายฮะเออก็พอได้อยู่แหละ เอ้ยลืมสร้างโล่เว้ยลืม <laughs> กดลืมกดสร้างโล่เขาน่าจะล้าง debuff บวกฮิวไปป้าคิงอ่ะ โอ้แล้วการดันเราไม่ขึ้นเลยฮะทุกคน ซวยจัดเลยตอนนี้ การดันไม่ขึ้น อ่าเอทารอซ่าตายแน่นอน โอ้โหแต่ก็ทนป่าได้กันเดี๋ยวก็ถึกแล้วนะ อ่ะ แช่ไม่ได้อยู่ดีหรือเปล่า โอ้ยแช่ได้แล้ว ลืมไปว่ามันเป็นแค่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า turn แรก ผมลืมสร้างโล่เว้ยโคตรซวยเลย แต่เดมิเอได้ ulti มา อ่าอยู่กับคิงหรือเปล่าไอ้ทาเมเอลอ่ะใช่งั้นก็อันนี้ก่อนแล้วก็นี่ ไป นี่เป็นแต่ผมมาตีแรกอ่ะมันจะตายปะ ไม่ตายหรอก <laughs> โอเคแต่ว่ากอซิเนียเขาน่าจะตายอยู่นะ โอเค ดัด <laughs> สักที คิงก็มีอันติแล้วด้วย น่าจะแช่ดัดต่อชัวร์เลยดูทรงแล้ว โอ้โหต่อย อือ แล้วก็แช่มาชัวร์ นั่นไง <laughs> เออ แข็ง ซวยอ่ะ คิงเขาน่าจะอันติตันด้วยนะ โอ้โหเตรียมตัวตายเลยทุกคน เราไม่มี อ่า ทำยังไงได้อย่างนี้
よし、決めた。征服したまえ。
น่าจะเอาป่าให้ตายก่อนนะเนาะ ให้เขาใช้
ご
การ์ดได้การ์ดเดียว แต่ไม่ทันละ ผมเลือกพลาดเอง แล้วผมลืมสร้างโล่อะตอนนั้นอะโคตรพลาดเลย ไม่เงย ดัดเราใช้ชุบไปแล้วด้วยไงทุกคน ตายแน่
霊装チャスティフォル
ล้าง
だいはち形態パレンガーデン。
แล้วก็อันติ มาเรียบร้อยแล้วล่ะ เรา ไป
オイラの力を見せてあげるよ。
ตาหน้ากันเลย อุ้ย เฮ้ย ยังไม่ตาย เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้ มันยังไม่ตาย เออ งั้นเราสร้างโล่ไว้ก่อนเลย แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แล้วก็อย่างนี้
Meliodas。
รอใช้ไอ้ อุ้ย มันเกือบตาย ถ้าใช้ท่าเดี่ยวไปอีกทีน่าจะตายครับ ผมไม่น่างกเลยว่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าเรามีอันติสองตัว แล้วเราก็มีโล่ด้วยครั้งนี้ <laughs> คิดว่าจะตายนะเนี่ย <laughs> มันไม่ตาย เออดิ เขาจะทำยังไง ถ้าพักป่าเขาพลิกเกมได้นี่ซวยนะ <laughs> ถ้าพักป่าเขาพลิกเกมได้นี่ซวยเลยนะ โอเค โล่แตกฮะ แช่
フォシライゼーション。
อ่ะติดทอน <laughs> ติดทอน อ่ะเรียบร้อย อันติไปฮะ เรียบร้อยเลย
行きましょう、Meliodas。
ยังไงสิ เรียบร้อยสามล้าน คิดว่าจะแพ้เว้ยตอนแรกอ่ะ ชนะเฉยเลย
みんなのおかげね。
มาฮะตาสุดท้ายฮะ จะได้พักกันสักทีเจอทีมมารเหมือนกันนะ แต่เขามีเอ่อ ชื่ออะไรนะ อ่า อ่า ราชาปีศาจ เออ <laughs> ลืมไม่เจอนานไง เอ้ย เกือบ สั่งโลก่อน เราไม่เจอนานเลยราชาปีศาจเนี่ย แล้วก็ลืมกันได้ หลบหลีกตึงๆ ดีนะเราเช็คนะเนี่ย เอาเดทาร์ต้าเช็ค อืม ราชากับ อ่า เดมิเอิร์ดน่าจะตาย อืม เรียบร้อยฮะ และดัต เออ โหลด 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 <laughs> โอ้โห ละการ์ดอวย ละการ์ดอวยมากบอกเลย อ่า การ์ดรวมด้วยอ่ะ โอเค โลแตกไปแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไร
今よ。
หรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไรจริงด้วย <laughs> โอ้ย ออก และนั่นก็คือทั้งหมดของตัวละครใหม่อย่าง Meliodas และ Elizabeth ฮะ ก็เป็นไงบ้างฮะ ก็มาเล่นกับทีม เอ่อ มาเล่นกับทีมปีศาจแล้วคือแบบแม่งโคตรแรงโคตรโหดเลยนะ ยิ่งมีเดมิเอิร์ดกับไอเอสลอซ่าแดงเนี่ยไปอีกเนี่ยก็คือแบบแม่งแรงไม่พอแม่งทำให้ทีมถึกได้ขึ้นอีกนะ ตอนนั้นที่ไอโดนอันตีคิงอ่ะ ผมไม่คิดว่ามันจะมันจะมันจะรอดเว้ยแม่งรอดเฉยเลยเว้ยแม่งเป็นอะไรที่โคตรดี ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยเปิดได้ไม่เกลือกันนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็เกลือมาเยอะเหมือนกัน เพราะผมตัวนี้ก็ทำผมเจ็บเหมือนกันนะ โอเค ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะฮะ